ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าม้ามสำคัญขนาดนี้ ถ้าอยากให้ม้ามแข็งแรง ลองทำห้าวิธีนี้ดูค่ะ หนึ่ง ไม่นอนดึก การนอนดึกทำให้กระเพาะอาหารและม้ามจึงไม่ได้พัก สอง ไม่กินจนอิ่มเกินไป จะเป็นผลดีต่อการกระตุ้นระบบการย่อยและดูดซึมค่ะ สาม ไม่เครียด ระบบย่อยอาหารมีความสัมพันธ์กับระบบประสาทอัตโนมัติ จึงส่งผลต่อการกระตุ้นระบบย่อยอาหารและม้ามทำงานได้เป็นปกติค่ะ สี่ กินซุปข้าวฟ่าง เพราะข้าวฟ่างเป็นแหล่งรวมสารอาหารสำคัญหลายชนิด ห้า เดินออกกำลังกายเพื่อช่วยปรับสมดุลระบบการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ และช่วยให้ม้ามทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า